อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะจ๊ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมค่ะนะคะวันนี้ในเกมของ Roblox กันในแบบของ At a Pizza นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันครับก่อนที่เราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะป่าไปเริ่มกันเลยนะอันนี้อะไรเนี่ยป้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเดี๋ยวเราจะมาพาไปดูอะไรนะขอนับก่อนมีกี่งานนะวันนี้เราจะจัดอันดับ 5 งานที่มีอยู่ในเกม At a Pizza นะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับก่อน เอ้ยใช่ดิก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับก็อย่าลืมฝากที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกูพูดซ้ำทำไมวะไปถ้างั้นเราไปเริ่มกันที่อันดับแรกเลยครับทุกคน อันดับที่ 1 แคชเชียร์ อันดับแรกครับเพราะเราเข้าร้านมาเราก็จะเจอกับ แคชเชียร์นะวิธีทำงานแคชเชียร์นี้นะครับก็คือนะครับจะมีลูกค้านะครับคนใดคนหนึ่งนะครับคุณจะเลือกซ้ายขวาก็ได้นะครับก็คือเขาเนี่ยจะเข้ามาถามเรานะครับว่าเขาเนี่ยมันจะขึ้นรูปคำถามมาครับก็คือเขาจะถามเราว่ามีพิซซ่าแล้วเขาจะขอพิซซ่าเรานะครับอย่างเช่นตรงนี้ครับแล้วเพื่อนก็แย่งงานเต็มไปหมดเลยไม่เป็นไรเอาตรงรถก็ได้วะ จะมีตรงรถนะครับกับตรงที่ยืนนะครับนี่ให้คุณเปิดหน้าต่างนะครับถามเขา จะเอาพิซซ่าหน้าอะไรดีครับ ว้าวบันนี้บริการดีจังเลยงั้นจะขอพิซซ่าชีสนะ Good job นี่ครับวิธีการทำงานแบบนี้ครับก็ประมาณนี้นะทุกคนก็คือมันเขาจะขึ้นภาพให้นะครับแล้วเราก็ต้องเลือกตามภาพครับป้าเดี๋ยวเราจะไปถึงอันดับที่ 2 กันเลยนะครับป้าย อันดับที่ 2 เชฟทำอาหาร พอเราทำงานเสร็จนะครับเราก็เข้ามาที่หลังร้านครับนี่ก็จะเจอกับห้องครัวนะครับทุกคน หรือห้องทำพิซซ่านะครับทุกคน ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำนะครับอย่างแรกครับถ้าคุณดูตามนี้นะทุกคน อย่างแรกนะครับผมจะทำพิซซ่าขึ้นมาแบบนี่วางพิซซ่าใส่ชีส อย่าลืมใส่มะเขือเทศด้วยครับใส่ตามรูปที่เขามีนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปอบกันนะครับทุกคนปิดเตาอบให้เรียบร้อยนะครับทุกคน แล้วก็รอสารเก้า แล้วก็น้ำนะครับให้คุณนะครับหยิบน้ำไอ้นี่ครับนี่เอามาวางตรงนี้ นะครับทุกคนแล้วก็ระวังแล้วก็อบให้มันพอดีนะถ้าเกิดมันเป็นสีเหลืองครับก็คือมันจะแสดงว่าจะไหม้แล้วนะถ้าเกิดสีเขียวก็คือมันจะไม่ไหม้นะทุกคนเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันประมาณไหน เฮ้ยพิซซ่าระดับพรีเมียมไม่ยอมเข้า เอาพรีเมียม ไม่เข้าอ่ะ อย่างเช่นพิซซ่านี้นะทุกคน ก็คือผมจะเอาไปอบนะทุกคน โอ้ย มันอบจนแมวสาบขึ้นแล้วเนี่ย ก็คือเราจะเอาวันนี้นะไปใส่นะทุกคน เอาไปอบนะทุกคน แล้วเราก็จะรอดูนะครับว่ามันจะเป็นสีอะไรนะทุกคน นี่แค่ทดลองให้ดูเฉยๆนะทุกคน ในชีวิตจริงก็อย่าทำแบบนี้นะทุกคน มันอันตราย ถ้ามันมีเสียงติ้งแล้วนะครับ ทุกคนก็รอนะทุกคน ขึ้นขีดสีแดงนะครับ มันจะแปลว่าไม่นะให้เรานะครับหยิบถังดับเพลิงครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ฉี่ใส่มันนะครับทุกคน ฉี่ใส่มันนะครับกียูผู้ไม่มีเพื่อนนะครับ แถมจะต้องมาทำอาหารคนเดียว ให้เรานะครับหยิบถังดับเพลิงนะครับ ซึ่งบางทีถังดับเพลิงมันก็หาย เอามากียูผู้ไม่มีเพื่อน ชีบเราฉี่จนมันหายนะครับ แล้วเราก็จะเอาพิซซ่านั้นนะครับ มาใส่จนตรงนี้นะทุกคน ถ้าเรานะครับจับหยิบพิซซ่าขึ้นมานะทุกคน หยิบยากสิพอเราหยิบพิซซ่านะครับ และเรานะครับ เอามาใส่ตรงเครื่องนี้นะทุกคนนี่ เป็นเครื่องที่ทิ้งพวกแบบของตกพื้นนะครับ ของตกพื้นนะครับ ถ้าเกิดคุณทำตกพื้นนะครับ มันจะมีแมลงสาบแมงวัน
อันดับที่ 3 เอาพิซซ่าบรรจุใส่กล่อง
งานต่อไปนะให้เรามาตรงนี้นะทุกคน นี่เดี๋ยวแป๊บนึงขอรับตังค์ก่อนนะครับทุกคน นี่ครับก็คือแผนกแพ็คกล่องแผนกแพ็คไอ้นี่นะพิซซ่านะทุกคน ก็คือถ้าเกิดเขาส่งพิซซ่ามานะครับเราก็จะเอามาแพ็คกล่องตรงนี้นะก็คือ แป๊บนึงครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนส่งพิซซ่ามาก่อนนะครับทุกคน ทำไมเพื่อนไม่ส่งมากันเลยวะ ถ้าเกิดคุณปิดนะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะห้ามแบบนี้นะคนเดี๋ยวเราต้องไปทำพิซซ่ามาใส่เองนะทุกคน มันไม่มีใครทำพิซซ่ามาส่งอ่ะทุกคน ไม่ไหวกับไอ้พวกนี้จริงเลย เพื่อนอย่าตกพื้นดิอุ้ยโบนัส อุ้ยช่วงโบนัสว่ะ ช่วงโบนัสดีครับก็คือมันจะส่งผลต่อเรานับที่เรานับจะได้นี่นับเราจะได้เงินเยอะขึ้นนะทุกคน นี่ครับแผนกแพ็คกล่องครับ เรามาที่ตรงนี้นะทุกคน แล้วเราก็เปิดกล่องนะทุกคน แล้วเพื่อนก็แย่งงานไปหมดเลย เรานะครับเอาพิซซ่ามาใส่กล่องแบบนี้แล้วก็ปิดนะ ถ้าเกิดมันเป็นพรีเมียมนะ มันก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองขึ้นมานะทุกคน นี่ ระวังพิซซ่าตกพื้นด้วยเดี๋ยวแมงสาบขึ้นอีก เชฟ แล้วส่วนกระป๋องโค้กอันนี้นะ หรือบ็อกซี่โค้กครับ เอามาใส่ตรงนี้ครับ
อันดับที่ 4 พนักงานส่งพิซซ่า
พอเรามาที่ห้องนี้นะพอเราเก็บของกันเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็มาที่ แล้วก็ออกมาด้านนอกครับทุกคน แล้วเราก็จะเจอรถนะครับ กดที่รถนะเพื่อเราจะได้ขี่กันนะครับทุกคนเหมือนเกมแนวแบบ มันเกมแบบแนว roleplay ครับทุกคนเราต้องเอาพิซซ่าตามที่เราเห็นป้ายนะทุกคนเอาไปส่งตามบ้านนะทุกคน อย่างเช่นตรงนี้นะตรงกลางคือถนน B นะทุกคน ให้เรานะครับหยิบพิซซ่านะครับมาส่งที่ตามบ้านหมายเลขที่นะทุกคน นี่ครับเบคอนคนนี้เขาก็จะได้พิซซ่านะทุกคน แม่เบคอนนี่ก็รวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่งตัวดูไม่รวยเลยแต่สั่งพิซซ่าระดับพรีเมียม ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นถนน C นะ โอ้โห C ทำไมบ้าน C2 นี่ถึงส่งกัน2อันเลยเนี่ย มาส่งแล้วครับคุณแมวคุณนินจาแมว คุณเป็นโทรหรือเปล่าเนี่ย เขาตอบเขาแล้วถ้าเกิดเราส่งนะครับเขาก็จะบอกว่าเขาก็จะบอกคำต่างๆครับอย่างเช่น thanks เมื่อกี้ ต่อไปนะครับ Boxy Cola นะครับทุกคนเดี๋ยวมันคนละอันแล้วอะไรนะผมลืมชื่ออะไรอะไรสักอย่างหนึ่งอะ โอ้โห Boxy Mew ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับถือถนน A นะครับทุกคน ให้เรานะครับมาที่ถนน A ตรงนี้นะเพื่อส่งน้ำนะทุกคน แล้วบางทีมันก็จะมีโอกาสที่เรานะครับจะซื้อของด้วยนะครับทุกคน OMG Oh my god นี่ของฉันจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็ใช่แล้วครับคุณสั่งน้ำไม่ใช่เหรอ นี่นะครับพอเรามาส่งเสร็จนะครับเราก็จะได้ค่าตอบแทนมาแล้วแล้วก็ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมขออัปเกรดบ้านก่อนแป๊บนึง อัปเกรด5 บาทจะได้บ้าน2ชั้นแล้ว <laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปต่อที่งานต่อไปเลยนะครับทุกคน
อันดับที่ 5 พนักงานส่งสต๊อกสินค้า
งานต่อไปนะครับจะอยู่ที่โรงงานตรงนี้นะทุกคนนั่นก็คือ โรงงานส่งของครับก็คือให้เรานะด้านในนี้ครับมันจะมีที่จริงมันจะมีรถนะแต่ไม่รู้เขาเอารถมันไปไหนครับ นี่ตรงนี้จะมีเศษเสี้ยว เดี๋ยวผมจะแยกให้นะครับว่าสีแต่ละสีนะมันคืออะไรบ้างนะครับทุกคน เริ่มกันที่สีแรกนะครับทุกคน ผมก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อนี่ไงรถทุกคน รถจะอยู่ด้านนอกครับทุกคนมันจะไม่ได้เข้ามาอยู่ด้านในให้เรานะทุกคน ต่อไปนะครับให้เรานะครับอุ้ยได้ตังค์มา200เลย ให้เรานะครับเข้ามาด้านในนะทุกคน ให้เราครับพยายามขับรถเข้ามาด้านในนะทุกคน ขับอย่างปลอดภัยนะทุกคนในชีวิตจริง ชีวิตจริงขับปลอดภัยนะทุกคน ขับปลอดภัยไม่ดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> อยู่ดีๆคลิปนี้อะไรเฉยเลย แอลกอฮอล์อยู่ดีๆมาเฉยเลย <laughs> เพราะเราเอารถเข้ามาแล้วนะทุกคน ให้เรากระโดดลงจากรถนะครับ แล้วเราก็ไปหยิบบล็อกนะครับทุกคนบล็อกที่อยู่ตรงนี้นะทุกคน เอาไปใส่ในรถกระบะตรงนั้นนะครับ จนเต็มนะทุกคน แล้วก็ระวังเพื่อนขโมยด้วยนะทุกคน เพื่อนออกไป นี่ครับพอเราใส่บล็อกก็เต็มแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะไปที่ร้านพิซซ่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกัน เดี๋ยวเราจะเล่นคลิปกันไปเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับที่ผมนะ เพิ่มความเร็วนะครับเป็นเพราะ มันแบบขับช้ามากเลยนะทุกคน นี่ครับพอเราเข้ามาด้านในนะให้เรานะจอดรถเข้าไปลึกๆเลยนะทุกคนจนติดนะแล้วเราก็มาโยกคันโยกตรงนี้นะทุกคนเพื่อมันจะดันไอ้ตรงนี้มันจะเปิดประตูตรงนี้แล้วเหล็กด้านหลังสนิมด้านหลังครับมันจะดันตรงนี้ครับเข้ามานะจน บล็อกหมดนะทุกคนพอมันดันเสร็จปุ๊บมันก็จะแล้วเราก็จะกดปิดไปได้เลยนะทุกคน แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งโคตรสนุกก็คือ เข้ามาตรงนี้ แล้วก็เราก็จะโดนดูดขึ้นไปแล้วเราก็จะเดสมอลเล่ จบบริบูรณ์เลย <laughs> นี่ไง โอเคนะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับใครที่อยากจะเล่นแบบ At a Pizza เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับสวัสดีขอไปก่อนนะครับบายจะไปนั่งตัดต่อคลิปแล้ว